พักหลังมานี้นะครับตัวเกมเริ่มเอาใจสำหรับคนมีตัวละคร EX เยอะๆติดใน ID ครับเอาละเดี๋ยวทำไมเราต้องมาคุยสำหรับในคลิปนี้ก่อน ซึ่ง หลักๆในคลิปนี้อาจจะมีเกี่ยวกับตัวละคร buff ด้วยนะครับเพราะว่าไม่บอกไม่ได้ โดยเหตุผลหลักการหลักๆมันเป็นประมาณนี้ ผมจะขอย้ำก่อนนะว่ามีเดือน 4 7 และ 10 ย้ำ 4 7 และ 10 หรือ 11 ก็ได้ เอาว่า 3 เดือนนี้ 4 7 10 ขอตีแบบนี้จะได้ไม่งงนะครับ จะมี EX ตัวละครที่ buff เสมอ แล้วไอตัวที่ buff เนี่ยหลักๆมันเป็น EX ด้วยเคลียร์นะ ดังนั้นหมายความว่าหากปีนี้ตัวไหนก็ตามที่มันยังไม่มา ผมก็จะบอกว่ามีสิทธิ์ buff โคตรสูงเลยครับสำหรับณปัจจุบันนะ สูงโคตรสำหรับตัวที่ยังไม่มานะ แล้วก็ช่วงไหนที่ EX มันกำลังจะมาแล้วมีพอดีอ่ะมันก็มีสิทธิ์สูงด้วย โอเค เดี๋ยวทีนี้ทำไมเราต้องมาคุยกันว่าคนมี ID ที่มีหลาย EX อาจจะได้เปรียบกว่า เนื่องจากว่าล่าสุดเพื่อนๆน่าจะเห็นกันไปแล้วสำหรับตัวละครเซโตหลังจากคิซารุมา มันก็จะ buff ตัวละคร EX มา1ตัว เพื่อเอามากันตัวนั้น เข้าใจยัง มันเลยก็เกมมันทำมาเพิ่ม เพราะถ้าไม่ทำแบบนี้ EX เก่าคนแม่งจะไม่สุ่ม และตัวละคร EX เป็นไปแล้วอ่ะ คุณจะให้เกมมันลดสเปคไหมเฮ้ย ไม่ตัดออก เอาแม่งไป regen ไปเลย เกมมันก็ไม่ทำครับ ดังนั้นดีที่สุดคือการ buff เพื่อเอามาแก้ใน meta นั้นนั่นเอง โอเค แล้วเมื่อกี้ผมบอกไทม์ไลน์ไปละ 4 4 คืออาคา 7 คือเซโต 10 ไปลุ้นครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยตอนต้นปีหมัดละ เดือน 4 คือหมัด เดือน 7 คือโล่ เดือน 10 น่าจะวิ่ง เอาละอันดับต่อมาวิ่งเราก็มาดูด้วยว่าเหลือใครบ้าง ที่ยังไม่ buff นะ โอเด้งที่ผมมองนะ โอเด้งกับไคโดวิ่ง มีแค่2ตัวเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยไอ้2ตัวเนี้ยน่าจะติดโผแล้วแหละ น่าจะนะ น่าจะแต่ที่เหลือค่อยไปดู trade อีกที แต่ไคโดถามว่า buff เลยได้ไหมคำตอบก็คือได้ แค่การสถานะก็คือจบเลย ผมเลยอยากย้ำในคลิปนี้ไงว่าเกมมันเริ่มเอาใจสำหรับคนที่มีหลาย ๆ EX ครับ ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้มันแค่ของปีนี้ไง เอาแล้วถ้าปีหน้าล่ะ ผมสมมุติว่าตัวสุดท้ายเป็นเซตเทิลแล้วกัน แล้วเซตเทิลมันออกเดือน3เนาะ เดือน 4 หลักการเดียวกัน ถ้าเอาเป็นสถิตินะ หรือเดือน 5 ก็ได้ เดือน 3 4 5 แล้วกัน เกมมันก็น่าจะ buff อยู่ดีถูกไหม นั่นแหละครับ ไอตอนนั้นที่ buff เอ้าตัวไหนต่อ เอาล่ะรอบนี้ก็อาจจะเป็นเฮ้ยไม่ใหญ่ดีไหม โซโลดีไหม หรือ S ยามาโตะดี เห็นป่ะ เห็นป่ะ แล้วถ้าใครมีใน ID ล่ะคุณก็เล่นได้ต่อไง โดยที่คุณอ่ะอาจ เรียกว่ามีไอ EX ที่ติดใน ID อยู่แล้วดีกว่า แค่มันจะกลับมาเล่นได้เฉยๆเลย ดังนั้นเนี่ย สำหรับ ID ที่คุณจะหาหลังจากนี้ถ้าถามผม เอาหลาย EX ติดไว้ก่อนยังไงก็น่าจะ perfect ที่สุด ถ้าถามผมนะ แต่ส่วนที่เหลือคุณต้องตัดสินใจเองว่าจะหาแบบไหนดี เพราะว่า EX เยอะมันก็บวกกับราคาแพง เอาล่ะทีนี้เราเมื่อกี้เรื่อง buff ผมพูดไปแล้ว อันดับต่อมาที่ผมจะพูดก็คือว่าช่วงนี้เป็นช่วงดีๆในการที่คุณจะหา ID ครับ แต่ ID นะตอนนี้ที่คุณหาอาจจะมีข้อเสีย ย้ำถูกโคตรแต่มีข้อเสียอ่ะผมยกตัวอย่างละ ใน ID นั้นจะไม่มีคิซารุครับ เพชรเหลือ0ครับ แต่เฮ้ย EX แม่ง10กว่าตัว เข้าใจป่ะ อาจจะ15ตัว แล้ว Overboost 100กว่าผมเจอแล้วราคาอยู่ 4,000 ครับ Overboost 150ส่วนตรงเนี้ยEX มี15ตัวมั้ง แต่ Overboost 150ไง แล้วเพชรแม่งไม่เหลืออันนี้คือเป็นอีกหนึ่งกรณีหากคุณต้องการจะหา ID แนวนี้คุณก็หาได้ครับโดย 3-4 พัน 15 EX Overboost 150นะมึง แทบไม่ต้องปั่นอะไรแล้วครับสิ่งที่คุณต้องทำต่อคืออะไรครับได้ ID นี้ไปเนาะดองเพชรรอต้นปีค่อยเปิดหมายความว่าคุณจะลำบากช่วงนี้ยันต้นปีเลยแต่ถ้าคุณดองตั้งแต่ตอนนี้จนต้นปีเพชรคุณจะมีไม่ต่ำกว่า 5,000 พอ 5,000 เนี่ยผมเชื่อว่าคุณน่าจะได้3ตัวแน่ๆส่วนตัวผมเชื่องั้นนะ แม้ว่าเกลือเลยยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมรู้แน่ๆแล้วตอนที่กราฟมาผมมีเพชร 5,000 แน่ๆ แต่ตอนนี้เพชร0นะผมย้ำแล้วนะคุณดองเพชรตั้งแต่ตอนนี้คือ0เพราะคุณเปิดตัว5กับ6มันไม่ทันอยู่แล้วนั่นเองนะโอเคกราฟมาปุ้งสุ่มแม่ง day one เลย พอกราฟมาคุณได้เพชรอีก 1,000 ครับเท่ากับว่าคุณมี 6,000 เพชรเข้าใจยัง 6,000 เพชรสมมุติว่ากราฟ 3,000 เอาปีหน้าก็ 3,000 เหมือนกันไม่รู้ตัวอะไรนะตัวแรกไม่รู้ก็ 3,000 เหมือนกันไปเลย พอครบเดือนปุ้งเพชรคุณมี 3,000 ใช่ไหมอย่างมากคุณก็บัตรแดงใบ2ใบก็ได้คุณก็จะมีตัวละคร7ปีที่เล่นได้3ตัวแค่นั้นเองอันนี้คือเกลือนะแต่ส่วนใหญ่เชื่อว่าไม่น่าเกลือเพราะสุดท้ายมันจะได้2เด้งด้วยมันเลยได้3ตัวครับใน 6,000 เพชรนั่นเองเนาะโอเคหลักๆคลิปนี้ก็บอกเป็นประมาณนี้แล้วกันว่าเป็นอีกหนึ่งสายสำหรับใครที่ สายสะสม EX แล้วกัน EX เยอะๆยังไงก็ได้เปรียบจากที่ดูเกมมันบัฟและที่คุยนะตอนนี้เดือน4 7และ10แค่3นะไม่รู้ว่าจะมีเลท4ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าธนพีบอกแล้วว่าหลังจากนี้จะ บัฟให้ถี่มากยิ่งขึ้นแต่คำว่าถี่อ่ะไม่รู้ว่ายังไง ชัดเจนนะ ถี่ตรงเนี้ยถี่ยังไงแบบไหนวะอันนี้ตอบไม่ได้แต่ตอบได้ก็คือประมาณนี้สำหรับณตอนนี้ที่ให้ได้นั่นเองถือว่าเป็นข้อมูลเกมเนาะ